ละ
มึงขึ้นมา แทมมา
เหนื่อยอยากพัก
แค่นี้ อยากพักประโยชน์ใคร
มันหลายๆเรื่อง
ดีมากไหมพี่
มันไม่ได้เกี่ยวว่าอยากพักประโยชน์หรอกบอส
เรื่องอะไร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 
มันมันเหมือนเราฟังมาจากหลายๆคนอ่ะ อืมตอนนี้คนมันมีแบ่งเป็นสองสามพวกอะบอส แล้วเซอร์ก็ฟังมาอย่างเงี้ย
อ๋อธรรมดามันก็ต้องมีพวกดาราแรงพวก พวกอยู่ตลอดมันก็ต้องเป็นสองฝั่งอยู่แล้ว
อ่าแล้วคนที่มันอยู่ตลอดเซอร์ก็สงสารมันไง
คน เออ ก็คนที่อยู่ตลอดมันก็ต้องไอ้นี่ดิ
แต่มันไม่เคยได้อะไรเลยไงเข้าใจไหม
เช่น
ไม่ไม่ว่าจะอาวุธหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เคยขายฝันน้องมันไว้ว่าเออเดี๋ยวดัน เอ็ม ไนน์ ให้สุดท้ายก็ก็ยังไม่ดันนู่นนี่นั่นหลายๆหลายๆอย่างอะบอส
แล้ว
น้องบางคนที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยอะ ที่เหมือนแบบสล็อตมดงานอะเหมือนแค่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มให้
เออเข้าใจอยู่ ก็จะมีคำถามนี้ขึ้นมาว่ากูทำให้แก๊งแล้วแก๊งไม่เคยให้กูเลยใช่ไหม
ให้คน ใช่ ใช่แล้วสุดท้ายก็ไปพักสล็อตเขาอย่างเงี้ยมันมันหลายๆฝ่ายอะบอส
อืม แต่ถ้าเราเอาคนที่แบบอยู่ในสล็อตใช่ไหมเราเอากลับมาแล้วเราเล่นไม่ดีเงี้ยมัน มันจะแย่ไปกว่าเดิมหรือเปล่ามันจะภาพภาพใหญ่เลยนะอันนั้น
อ่ามันใช่มันภาพใหญ่บอสแต่มันมันมันก็เหมือนใจเขาใจเราอะเหมือนทุกครั้งอะ คือเหมือนเอาเขาถ้าเอาเขาเข้ามาแค่เขาฟาร์มแต่ว่าไม่ได้ให้เขาเล่นมัน
ตำรวจมาเต็มเลย
มันก็ดูเอาเปรียบเขาไปอ่ะ
อันนี้หมายถึงใครเนี่ยคนที่ต่อคิวอยู่เหรอ
มันมันไม่ใช่แค่คนที่ต่อคนที่อยู่คนที่มีของพร้อมเล่นตลอดเขาก็คิดเหมือนกันกับเซอร์อะบอส
และถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ เนี่ยตำรวจอย่างเดียว
ที่อยู่นอกแก๊งตอนนี้ที่ต่อคิวอยู่ถูกไหม
ที่อยู่ในแก๊งแต่ถ้าถ้าถ้าจะเรียกคนนี้มาคุยต้องบอสบอสต้องปิดอ่ะ
ไม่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 เออ
อืม
มองภาพรวมคือตอนนี้แก๊งเราติดหนี้ใช่ไหม
โรงพยาบาลกันแล้วนะ
เราติดหนี้เพราะเอาเอาเอาของไปดันอะไร
ใช่ ดันปืนบอกสี่
แล้วคนแล้วคนนั้นเล่นเมนปืนไหม
คนไหน
คนที่อยากได้ของดันเนี่ยเขาเล่นเมนปืนหรือเปล่า
เมนปืนไหมก็เมนปืนมั้ง
อืมมังไม่ได้ดิ
ก็เขาได้ปืนไปแล้วอะเซอร์ก็ไม่รู้ว่าเขาเมนปืนไหมล่ะ
ขิง ขิงได้ยังขิง
ก็น่าจะเมนปืนตอนตอนเล่น story แหละ
ไปพี่ กำลังไป
มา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  เอาดิ
แต่มันจะมีน้องหลายๆคนแบบ
แบบไม่ลงไฟแบบไม่ลงไฟเลยนะ
ได้ได้ปืนแล้วไม่ค่อยมาช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็มีไง
แป๊บนึงผมขอจบวัคซีนอีกจุดหนึ่งก่อนของผม
อืม
มันมันมันมีหลายคนมาบ่นแล้วเซอร์ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่แต่กูตามแล้วนะอันนี้กูกูกูก็บีบสุดแล้วนะ
ไอ้ติดเล่นอีกอะ
ใช่แล้วแล้วมันก็จะมี
เพื่อ อยู่เยอะนะตอนนี้
คนเล่น
มีแบบ
ไอเรื่องไม่มาช่วยมึงมึงตัดออกไปได้เลยเว้ยตอนนี้กูว่า
บางคนบอกว่า
ไปดิไปดิ
ได้ดับได้นะบอส
กูบีบสุดๆละ
บอกว่า
ไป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 
น่าจะทัน
แล้วคือคราวเนี้ยพอให้มาทำเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอ่ะมันก็เหมือนบีบบีบบีบคนที่เขาแค่อยากเล่นสนุกสนุกต้องมาบังคับเขาออนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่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 ไอช่วงช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเราไม่ได้บีบนะเว้ย
อืม
คือ
ไม่ไม่มีใครส่งวัคซีนแล้วใช่ไหมลูก
กูปรับช่วง
หนามบอลอ่ะ
peak time ไม่ใช่หรอถูกไหม
อือฮึ
ส่วนช่วงเที่ยงอ่ะ
โอ้จะไม่มี
ดรอปให้
มันแล้วแต่
จะได้ส่งส่ง
ดรอปให้
ความสมัครใจของคนในแก๊งนี่
ไปก่อนเลยนะทั้งนั้นอ่ะ
เที่ยงถึงเย็นอันนั้นมันโหดโหดไปเว้ยจะให้กูมาบีบมันไม่ได้
อืม
อันนี้ที่มึงพูดถึงนี่คือหมายถึงคนที่จะเข้าเข้ามาสล็อตที่สี่สิบถูกไหม
คนที่อยู่บอส
มาอีกสามมาอีกสามมาเร็ว
เราไม่ได้บีบนะ
ขาดสาม
กำลังไปกำลังไป
กูบีบเหรอกูบีบแค่ peak time นะ
ครบแล้วครับพี่
แดงของผมร้านแดงของผมครับ
มันเขาเขาเขาพูดแบบเหมือนเขาต้องมาฟาร์มจริงๆเขาไม่เข้ามาฟาร์มเขาเขามี
ใครอร่อย
มีคนหล่อยร้านแดง
ตังค์จ่ายเขาก็จะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ต้องเข้ามา
มาหน่อยมาหน่อย
คน
ด้วยความที่เพื่อนเพื่อนเช็คเป็นสิบลูกต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีอ่ะกลับไปฟาร์มไม่ทันอ่ะแบ่งให้ให้ขายก่อนไปละ
อีกแล้ว
ไม่แต่มันก็มันก็คือทางเดียวนะเว้ยที่ทำให้เพื่อน on ได้เข้าใจไหม
อ่าใช้ปืนได้นะพี่ติ๊กอย่าลืม เมื่อวานแม่งโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
มานี่มานี่ดิ
แล้วแล้วอีกอย่างอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มานี่
คือพอเหมือนพอ
มันมีแต่พวกก่อน
fix fix loop อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
กลางวันกลางวันมาทำครบสิบ loop ก็จริงนะพอตอนกลางคืนเพื่อนก็ต้องการคนช่วยอย่างเงี้ยน้องบางคนเขาไม่มีโอกาสฟาร์มฟาร์มเงินหรือฟาร์มอะไรเข้าตัวเองเลยอะบอส
ก็ทุกคนหรือเปล่าปัญหาเนี่ย
ใช่ตอนนี้เป็นทุกคนเลยแล้วมันก็เหนื่อยกันทุกคน
เพราะทุกคนเพราะทุกคนกำลังใช้ใช้นี่แก๊งไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ถ้าหนี้ของอ่ะครบแล้วครบแล้วเราวันเนี้ย ต่อไปมันก็จะเป็นหนี้หนี้ที่ติดเป็นเงินก้อนใหญ่อ่ะ
ตอนนี้นี่ไวเบที่ยืมคนในแก๊งมาครบแล้วใช่ไหม
ครบหมดแล้วใช่
มึงไม่บิดแม่งไปเลยว่าไวไวเบใครวะไอ้เหี้ยมึงบิดแม่งไปเลยเขาหลังอะ ใครอะของใครไวเบอะ
อะไวเบไวเบของของใครของบ้องของไอ้นายนะพวกนี้ไง แต่มันมาก็คืนไปหมดแล้วพวกไวเบเหลือแต่คืนโกปอยโกปอยก็ครบแล้ว
ยืมมาเยอะขนาดนั้นเลยไอ้นายกับไอ้บ้องเนี่ยมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้บ้องสี่สิบเจ็ดไอ้นายสามสิบอะบอส
โอ้มันสงสารมันคืนมันเถอะทางนั้นอะ
อืม
มันแบ่งเป็นสองฝ่ายอยู่เลยเว้ย ตอนนี้มันมีทั้งฝ่ายขี้เกียจ กับฝ่ายที่ขยัน
แต่ขยันแล้วไม่พูดก็มีนะบอส
ถูกไหม เออก็รู้แต่มันก็มีสองฝ่ายที่มันมันไอ้เนี่ยซึ่งซึ่ง อย่างน้อยอะ เที่ยงบ่ายเย็นมึงมาไม่ได้อย่างน้อยอะ peak time มึงต้องมาเว้ยเข้าใจไหมเป็นเวลาที่มันควร on อะ
บอสบอสลอง ลองคุยกับเกียวดูไหมเรื่องเนี้ยเกียวเขาก็ไม่โอเคนะ
เรื่องไหน
นี่แหละเรื่องที่เธอพูดอยู่นี่แหละ
ไม่จริงอะไม่ต้องฟังใครเยอะเว้ยเดี๋ยวกูประเมินภาพแล้วกูตัดสินใจเอง แต่ไอการที่บังคับให้มาเที่ยงบ่ายเนี่ยมีเหรอแก๊งเราทำเหรอ
มันมันไม่เชิงอะแต่พอเหมือนแบบ
สิบลูปมึงก็มาทำ peak time ดิไอ้เหี้ย
มันหมายถึงว่าบางคนมันมาใช่ไหม ตอนกลางวันอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าบอสบอสลองเข้ามาดูอะก็คือพอพอเราแบ่งลูกให้
อ่า อืม
มันก็เหมือนทิ้งที่ไว้กับเพื่อนตรงนั้นบางครั้งอ่ะ แล้วตัวเองก็แค่จบวัคซีนมาส่งเพื่อน แล้วพอแบบเพื่อนเพื่อนเผลอพักไปเหมือนเมื่อเช้าไอ้ปืนเนี้ยมันเผลอหลับอ่ะ
อืม
เผลอมือหลับไปอ่ะแล้วลูกมันโดนหลอยอย่างเงี้ย
อืม
มันมันก็เป็น ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอะบอสมันมันเหนื่อยหลายๆอย่างใช่
มันก็ต้องรับผิดชอบดิ
เหมือนมันมีมีมันแค่คนเดียวแล้วมันมันไม่ได้พักมันไม่ได้พักผ่อนอะ
อืม คือตอนนี้เราเราหลุดหนี้ ไอ้บ้องไอ้นายแล้วถูกไหมไวเวเยอะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วหลังจะเหลือคือหนี้อะไร
ตอนนี้เหลือคืนคืนในไฮ ก็คืนโกคอสี่ร้อยเมตรครบแล้ว แต่ตอนเนี้ยคือเป็นหนี้หนี้เงินก้อน
ของสภาเหรอ
ของสภาเหลือแค่สิบเอ็มแล้วก็ของของลุงเด่นเหลือห้าสิบ
บิดไปเลยลุงเด่นนะไม่เป็นไรหรอก
อะไรนะ
คนเดียว บิดคนเดียวสบายทั้งแก๊งทำไม ห้าสิบเอ็มโอ้
อืม มันก็หลายๆเรื่องจากคนที่เคยอยู่แล้วออกไปเขาก็พูดเรื่องนี้เซอร์ก็ฟังมาหมดอะมันก็เลยเหนื่อยๆอะ
ธรรมดามันเรื่อง
ตอนนี้เซอร์เองก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวกูประเมินให้ว่าเรื่องมันปัญญาอ่อนหรือเรื่องมันมีมูล ถ้ามันมีมูลนะก็แก้ไขได้แต่ถ้าฟังดูแล้วมันเป็นพวกความคิดของพวกอ่อนแอกูก็จะปัดตกเงี้ยกูจะด่าซ้ำด้วย
ไม่น่าใช่เรื่องของพวกอ่อนแอหรอกว่ามัน มันเหมือนก็เหมือนน้องเขาฟาร์มกันมาอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวน้อยอะมาฟาร์มมาแต่ เขาก็อยากอยากอยากให้แก๊งช่วยอะไรเขาบ้างบางทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอืม
อืม เขาเล่นปืนหรือเปล่าล่ะอันนั้นกูถามรอบสองละเล่นปืนไหม
เขาไม่เล่นปืนไงหมายถึงดันดันพวกอาวุธหนักอะอย่างเอ็มนงเอ็มไนที่เคยบอกว่าใครตีถึงห้าสิบทีเดี๋ยวจะช่วยดันอะไรอย่างเงี้ยที่เคยพูดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เล่นปืน งั้นเราก็ควรพักปืนไว้ ปืนปืนวงสี่เรามีกระบอกแล้ว
เพราะว่าตอนเนี้ยกับ กับกับการหลายกระบอกอะนะบอส
ก็พอแล้วอันนั้นอะ
ห้าม อืม
ต่อไปก็เป็นเอ็ม
กับคือคือตอนเนี้ยคือเหมือนแทนแทนที่เราฟาร์มให้แก๊งตอนนี้คือใครที่ถือปืนบวกสองจะดันขึ้นบวกสี่ให้อย่างเงี้ย
ไนน์ แล้ว โอเคโอเคปืนปืนบวกสี่คือจบแล้วนะมันต้องจบแล้วนะตอนเนี้ย ถ้ามึงพูดว่ามีแหลกกระบอกแล้วถูกไหม
ตอนนี้มันมีใครมีปิ้งมีเกี๊ยวมีบอสมีฟ้า มีบ๊อบ
พอแล้วว่า
มีละมีก้าว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันอย่างที่กูบอกเลยว่าเราโถมปืนเยอะเยอะแล้วเว้ยตอนนี้
มีเด่น
ไป เอ็ม ไนน์ ดีกว่ากูมองนะ
อืม หรือไม่ก็ให้ใครแบบใครอยากดันอาวุธหนักชิ้นที่ตัวเองถนัดกับบอสเธออยากให้ทำแบบนั้นอะ
ไม่แต่ ไอคนที่มันอยากอยากให้แก๊งดันอะมันต้องมันต้องมองในผลด้วยว่าแก๊งเราตัดสินใจว่าจะดันปืนนะ คือถ้าถ้ามองในมุมมันถ้ามันเล่นเมนปืนมันก็ได้มันก็ได้ปืนบวกสี่ไงเข้าใจไหมมันมันไม่ได้เล่นเมนปืนไง
ใช่ อืม
อันนี้เหตุผลเนี้ยค่อนข้างปัญญาอ่อนแต่ถ้ากูมองภาพรวมตอนเนี้ยคือปืนเราเยอะแล้ว แล้วก็ไปดัน
อ่า
เอ็ม ไนน์ อ่ะได้ไม่ผิดอันเนี้ย แต่มันต้องเข้าใจหน่อยอ่ะต้องรู้จักรอหน่อย
ใช่แต่แต่แต่เหมือนว่าปืนปืนสองก็จ่อจ่อจะดันขึ้นสี่อีกซึ่งมันยัง
พอแล้วพอแล้วเบรกเลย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 
อันนี้บอสบอสต้องคุยคุยกันเองอ่ะเซอร์เซอร์มีหน้าที่ให้เก็บของอ่ะ เซอร์บางทีเซอร์ก็อยากให้น้องมันได้คลายเครียดสักวันอ่ะ relax สักวันอ่ะ
กลัวตามนี้กลัวตามนี้กลัวกลัวตามนี้กลัวตามนี้ก็คือไม่ต้องดันปืนแล้ว จอบบวกสองก็จอไปก่อนเอา เอ็ม ไนน์ ก่อน เอ็ม ไนน์ มันได้หลายคนเลยนี่ถ้ายกเลิกบวกสี่แล้วไปดัน เอ็ม ไนน์ แทนอ่ะถูกไหม
ได้เยอะบอสได้เยอะ
เออเบรกไว้ก่อนเลยบวกสี่อ่ะ เบนเข็มเลย ไม่ต้องคุยเว้ยมึงบอกเลยว่ากูสั่งมาอย่างนี้ มึงไปจัดการกันเอาเองกูไม่ได้มีเวลาไปสารแหนหลังไมค์อะไรพวกมึงมากมายหรอกไอ้เหี้ย ตามนี้นะ ใช้หนี้เสร็จดันเอ็มนายต่อโอเคปะ
โอเคบอส
แล้วก็รอเอ็มนายครบทั้งแก๊งอ่ะค่อยหามาหาปืน เหลืออะไรอีกวะ เริ่ม
ไม่น่ามีอะไรแล้วบอส
วนวนกลับมาเริ่มบังคับเล่นก่อน
ใช่
ตรงไหนที่ดูบังคับเกิน
มัน มันเหมือนมันมาพอแบบมันมีลูปเที่ยงกับลูป เย็นใช่ไหมล่ะบอส
อืม อืม
เออ บางบางคนมันก็ทยอยมาทำให้มันครบสิบแหละแต่ พอแบบพอกลางวันบางคนแบบ peak time ก็ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะแยะเอ้ยแบบมันก็มีเวลาเล่นแหละแต่ว่า peak time อ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ครบจนสิบ loop อะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบว่า peak time อยากเข้ามาทำอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันมันก็เลยต้องมา fix ที่งานแก๊งอย่างเดียวเงี้ยอยากให้มันมีวัน relax ไหมบอสแบบอาทิตย์หนึ่งทำสักหกวันไหม
วันจันทร์ไงวันจันทร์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 กูบอกไปแล้วไงวันจันทร์พัก
โอเค
กูพูดไปวันนี้เองกูกูเออกูเองก็เหนื่อยไอ้เหี้ยต้องมาตามพวกมึงกูก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
ก็คือวันจันทร์จะทำเหี้ยอะไรก็ทำอ่ะจะคุมลูปก็ได้ไอ้เหี้ยแล้วแต่อะ คือวันจันทร์อะกูจะไม่ปรับไม่ปรับตังค์เลยร้านนึงอ่ะ
โอเค
แต่เห็นหนี้แก๊งเราท้อจริงเนาะทำไมวะไอ้เหี้ยทำไมเราเป็นหนี้ตลอดเลยวะ แล้วไอ้แก๊งที่มันโดนย้ำวุฒไปสามร้อยเอ็มนี่มันไม่ตาเหลียกตายเลยวะนะ
เขา เขาไม่นะบอส
ทำไมวะ เขาใช้เงินแก้ปัญหาปะวะใช่ไหม
อะไรนะ
เขาใช้เงินแก้ปัญหาเอาละ
อ่ามีส่วนแล้วเขาก็ฟาร์มฟาร์มเก็บไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยไงบอส ความที่เราไม่ได้ไปที่เราที่เราไม่เคยไปได้ loop กับเขาเลยอ่ะ
อืม
เขาก็มีเก็บเก็บไว้เขาไม่ได้ขายออกเหมือนเราไง
อืม แต่ภาพแก๊งตอนนี้ก็มองว่าไปได้ดีมากนะแบบทุกคนแบบไม่รู้วะไปทางเดียวกันอะ
อ่าใช่มันไปทางเดียวกันแต่มันก็มีพูดบ้าง บางคน
ไม่แต่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราทำอยู่คือมันรวยสุดเลยนะเว้ย ที่เหลือจะไปทำอะไรให้รวยกว่านี้งงมากเลย
ใช่มัน มันรวยสุดอะแต่ของมันเข้าแก๊งไงบอสตอนเนี้ยเข้าใจไหม
เออรู้อยู่รู้อยู่
อืมแล้วน้องมันมัน
งั้นวันจันทร์ของเข้าตัวไหมวันจันทร์เอาของเข้าเข้าตัวไหม
เกาะมันก็ต้องใช้อะไร ได้ได้บอส
ไม่ปรับแล้วเอาของเข้าตัวหลุบเข้าตัวเออได้อยู่
โอเค
ให้มันได้หายใจกันหน่อยนะตอนนี้บีบคอมันเกินไป
อย่างน้อยมันมันมันได้ไวเบวันละสามอันมันมันก็ มีแรงใช้ชีวิตแล้วอะบอส
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนที่จะได้ของดูปของตัวเองอะกลายว่าต้องอยู่แบบโหดโหดๆเลยแบบยันหลังเที่ยงคืนยันเช้าหรืออยู่ตั้งตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อยู่อยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็หลังเที่ยงคืนอะไรเงี้ยมันถึงจะได้ของเข้าตัวเอง ลำพังงัดร้านมันก็วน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 ลูปกับเพื่อนอะ แล้วก็ต้องงัดตั้งห้าล้านกว่าจะได้ไวเบอันหนึ่ง
คือพวกพี่ที่มันบ่นนี่ก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือชีวิตตัวเองมีปัญญามาเล่นแค่ช่วง peak time แล้วก็บ่นบาบาบาถูกไหม
ไม่ไม่ไม่เขาก็มีเวลาเล่นกลางวันด้วยแหละ
อืม
เขาก็ก็มันเหนื่อยอ่ะมันมันเหนื่อยเยอะกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าพอมันมีลูปแก๊งสิบสองชั่วโมงแล้วมันยังต้องไปทำของตัวเองเข้าตัวเองด้วยอีกกี่ชั่วโมงอ่ะบอสประมาณเนี้ย
ไม่แล้วเราเก็บเงินแก๊งกันเหรอตอนเนี้ย
ไม่ได้เก็บแต่ว่าถ้าใช้หนี้ของครบก็เริ่มจะน่าจะเก็บเงินแก๊ง
เออไอ้เหี้ยเราเราก็ไม่ได้บีบตรงนั้นนี่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะของมันชะงักหน่อยมันตายได้ไงวะ
แล้วอะบอส อืมบอสของมันเขาเรียกอะไรนะเงินเงินเงินออกทุกวันเงินเข้าไม่มีอ่ะ
อ๋อหมายถึงพวกเกาะเพนอะไรพวกนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะจบวันไหนวันนี้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงคิดว่าอีกกี่วัน ของเล่นห้าสิบแล้วของใครอีกนะ
ถ้า ใช่สภาสิบสภาทยอยจ่ายได้บอส
อ่าหกสิบเอ็มตีละหกสิบเอ็มแล้วกัน
อ่าหกสิบเอ็ม
คิดว่ากี่วัน
ถ้าเก็บ ถ้าเก็บสองอาทิตย์อาทิตย์ละเอยเก็บสองอาทิตย์ M หนึ่งก็จะใช้หนี้ลงเล่นแล้วขาดอีกแค่สิบ M ถ้าถ้าสล็อตเต็มสี่สิบนะบอส มันจะได้สี่สิบ M อ่ะสองอาทิตย์อ่ะ ไม่หนัก
นะ
น้องเกินไปด้วย
นึกก่อนนะ ไม่ตอนนี้คือเราใช้ไวเบของอะไรเงี้ยเราจะเป็นลูปตัวเองหรือยังตอนเนี้ยคิดว่าควรจะเป็นลูปของตัวเองหรือยัง
คิดว่าจะเป็นลูปตัวเองได้ยังถ้าบอสจะเอาโปรเจกต์ เอ็ม ไนน์ ขึ้นมายังไง ไว บี ก็ต้องเก็บ ทุกอย่างก็ต้องเก็บเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะพักลูปเช้าแค่ทำทำแค่ตอนเย็นเหมือนเมื่อก่อน อาจจะแบบตอนเช้าใครอยากได้ก็เข้ามา เป็นลูปของตัวเองอะบอสคิดว่าไง
ก็เหมือนเดิมดิงานก็เหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้
ใช่แล้วให้ตอนกลางคืนเป็นเวลาแก๊งเนี้ย
อ๋อแล้วก่อนนะก็คือตั้งแต่เช้ายันยันสองทุ่มเลยสองทุ่มก็คืองานแก๊งถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนถูกไหมสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
หรือ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ได้นะ แต่คนที่รอรอหน้าเจ๊กรอดันเอ็มไนก็หน้างงๆหน่อยนะ
ก็ต้องดันใครใครดันดันดันไปเยอะแล้วก็น่าจะเริ่มดันคนนั้นแหละบอสคนที่ตีไปเยอะๆแล้วอ่ะเพราะว่าเอาขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าห้าสิบที่เคยคุยกันไว้นะ
เราจะเปลี่ยนเลยไหมไอ้อันเนี้ยเปลี่ยนเรื่องพวกนี้เลยไหมหรือยังไงไอ้งานแก๊งสองทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วที่เหลือรูปตัวเอง
เอาที่บอสตัดสินใจเลยเพราะว่าของมันมีครบแล้วอะ ครบใช้หนี้แล้ววะหนี้ของอะ
อืมเอาตามนี้แล้วกัน ก็เป็น ของแก๊งสองทุ่มถึงเที่ยงคืนที่เหลือเข้าตัวหมด
อืม
แล้วมันก็จะมีพวกเบียวที่แบบคิดว่าทำอย่างอื่นรวยกว่าแล้วแม่งก็จะมามาช่วยกันแล้วจะคุมหลุมไม่ได้อันเนี้ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้อยู่นะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันจะเป็นปัญหาตรงเนี้ยนะบอส
ก็ก็ต้องทำแบบเนี้ยเหมือนเดิมเว้ย
พอพอมันเป็นลูกส่วนตัวใช่ไหม มันก็จะเริ่มไม่มาช่วยกันแล้วเวลาเพื่อนวอลเรียก มันจะเป็นแบบเนี้ยพอมันเป็นลูกส่วนตัว
ทำยังไงวะเนี่ย
หลักให้มันเป็นของแก๊งเหมือนเดิมแล้วได้กี่ลูปแล้วค่อยมาหารกันอย่างนั้นบอสคิดว่าไง
เออแบ่งกันดีกว่า สมมติตั้งแต่อ่ะเช้าใช่ไหมตั้งแต่ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวนมายันสองทุ่มอีกวันหนึ่งอะ
อืม
ได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันทุกคนอะ
ได้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้บอสถ้าทำแบบนั้น
เออจะไม่ต้องมาเถียงกันด้วยมึงแซงคิวกูเหี้ย
แต่แต่มันแต่มันแต่มันจะมีปัญหาตรงคนไม่มาแล้วได้ด้วยหรือเปล่า คนมาเยอะแล้วได้ได้เท่ากันกับคนที่มาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นปัญหาตรงนี้อีก
โอ้ยเหี้ยแม่ ไม่มันมีมันมีเช็คลูปจกวัคซีนอะไรเช็คอยู่แล้วนี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ ถ้ามันมันมีลูปตรงนั้นแต่ หมายถึงไวเบไวเบมันเหมือนถ้าลูปหนึ่งถ้าแบบว่ามันเข้าตัวมันก็จะได้สี่คนต่อหนึ่งลูปถูกไหม
ไม่จริงๆไอ้ภาคเช้าภาคภาคเที่ยงภาคเย็นภาคบ่าย มันมองหน้ากันก็รู้อยู่แล้วป่ะว่าใครอยู่อะ
อ่ะ
ถูกไหม
มันไอคนอยู่ก็มีคนคนเข้ามาแล้วเหม่อก็มีบอส ทุกวันนี้ภาคเช้าจะเสียของของกับตำรวจเยอะ เพราะตำรวจเข้าทุกลูปอะ ตำรวจตอนเช้าก็เยอะก็เข้ามาตีตีกันทุกเช้าอย่างเงี้ย ของก็เสีย
ไม่ต้องต้องทำอะไรก็ได้ให้ให้มันเป็นระบบระบบเนี้ยระบบนี้เลยแต่แค่ว่านะอย่างที่บอกก็คือหลังเที่ยงคืนถึงสองทุ่มอ่ะ เป็นเป็นของส่วนเป็นเข้าตัวเองอ่ะงงไหม แต่คือทุกคนต้องช่วยกันอ่ะ
เอาเอาไงเอาเอาสองทุ่มเอา peak time เป็น loop ส่วนตัวแล้วเอาตอนเช้าเป็นของแก๊งหรือว่ายังไงแต่ถ้าถ้าเช้าเป็นของแก๊งมันก็จะได้เยอะกว่าตอนกลางคืน แต่ถ้าเอากลางคืนมาของแก๊ง อาจจะได้น้อยกว่าตอนเช้า เพราะว่าแก๊งอื่นก็มี
เราก็จะมีคำพูดที่ว่า คำพูดที่ว่าช่วงเช้าแบกอีกมีคำพูดแน่นอน
ใช่
เนี่ยเอาแบบเดิมไหมเธอเอาแบบเดิมเอาแบบเดิมแหละแบบ
ก็เอาเข้าแก๊งหมดอะ ว่าก็ให้ให้วัน relax ที่ว่าเข้าตัวเองเลยหนึ่งวันอย่างนั้นก็ได้บอส
ไม่มาอีกไอ้เหี้ย มันไม่ได้เซอร์มันก็จะไม่มาทำกันไง
ไม่มาไม่ไม่ ถ้ามันไม่มามันก็อันนั้นมันผลประโยชน์ตัวเองอะบอส ถ้าให้พูด แต่เตอร์เชื่อว่าคนคนที่มันมาอยู่ตลอดอะมันมาแน่นอนถ้าแบบว่าเข้าตัวเองมันมาตลอดอยู่แล้วไงพวกเนี้ย
เออกูงงว่าขนาดเข้าของไม่เข้าตัวเองมันยังช่วยกันขนาดนี้แล้วของ เอ้ยหมายเหมือนเจ้าของเข้าแก๊งอ่ะมันยังช่วยกันขนาดนี้ใช่ไหมแล้วเจ้าของเข้าตัวเองมันจะไม่ทำจริงเหรอวะ
อืม
เป็นไปได้เหรอวะ
เป็นไปได้บอส มันเข้าตัวเองด้วยด้วยที่ว่าลูปนี้ไม่ใช่ไม่ได้มีชื่อกูไม่ได้อยู่ในลูปกูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออนั่นแหละ
ป่วยอะไรวะ ทำไมของแก๊งมัน มันช่วยกันได้ผมไม่มันอะไร กูกลัววันจันทร์เนี้ยปล่อยรีแลกซ์เดี๋ยววันอังคารก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกอะดูทรงแหละกว่าจะทำให้มันออนขนาดเนี้ยน่ารำคาญว่ะ เหมือนกราฟหุ้นอะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเฮียมันแก๊งอะ
นั่นแหละมันมันต้อง มันต้องเปลี่ยน mindset หลายๆอย่าง
ไม่ต้องมาเซ็ตอะไรเลยปรับตังค์ไงมาดิ
นี่แหละพอพอพอเราเอาเอาเรื่องปรับตังค์มาไอ้นั่นเยอะๆมันก็จะบีบให้คนที่แบบมีไฟเล่น หมดไฟไปด้วยอย่างเงี้ย
ว่าไฟเรื่องอะไรมีไฟเล่นมึงก็ต้องอยู่ดิไอ้เฮียมันหมดอะไรอะ เป็นไรอะ ไอ้เฮียมีไฟจริงเปล่าอันเนี้ยอยากรู้
ไม่หมายถึงว่ามันก็มีไฟแต่ว่ามันมันจะกลายเป็นการเล่นไม่สนุกขึ้นอ่ะบอสเข้าใจไหม
อ๋อคือสนุกคือจะมาไม่มาก็เรื่องกูงี้เหรอนี่คือความสนุกของเขาใช่ไหม
ไม่ใช่มันเหมือนมันมันเหมือนเพิ่มแรงกดดันไงเฮ้ยเฮียถ้าเอ้ยถ้ากูหายไปนี่กูโดนปรับตังค์อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เฮียมีไฟจริงไหมเนี่ย
ถ้าถ้าแบบว่ามีแบบมันมันแบบนานๆหายทีอ่ะแล้วมันต้องมากังวลว่าเฮ้ยถ้ากูไม่อยู่เนี่ยกูกูโดนอย่างเงี้ย ก็จะหมดไฟไงมันมันหลาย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 อย่างอ่ะบอสต้องลองฟังจากหลายๆคนอ่ะหลายคนมันไม่กล้าคุยกับบอสอ่ะ
โอ้นี่คุณต้องไปนั่งจีทีละคนเลยใช่ไหมนะ
เออบอสบอสแบบเรียกมาปรับทัศนคติทีละคนอ่ะ
ควยเหอะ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  ควยเหอะควยเหอะ
บอสจะได้รู้ว่าเนี่ยบอสบอสเรียกคุยทีละคนบอสจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไง แต่ละคนมันมันคิดหลายหลายหลายมุมอ่ะแล้วพอพอบอสฟังมา บอสก็จะรู้ว่าควรที่จะต้องปรับตรงไหนอ่ะมันต้องฟังหลายๆคน
อ๋อคือถ้าไม่ทำถ้ากูไม่ทำตรงนี้แล้วก็คือก็เหมือนเดิมมายี่สิบกว่าคนเหมือนเดิมนี่หรอ
ใช่ประมาณนั้นแหละมาเป็นแบบครอบครัวไงบอส
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เอออย่าปัญญาอ่อนไม่ไม่คุยอะเอาตามนี้แหละเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่ไหวก็ออกไม่ออกก็โอนไอ้สัตว์ ป่วยไอ้เหี้ยป่วยแล้วเนี่ย มันก็มีลาฟรีอยู่นี่ไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อืมมันก็มีลาฟรีแต่น่ะ
เออแล้วเป็นอะไรอ่ะ
แต่อย่าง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 ไอ้กล้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ ที่มันเช็คของ เจอเจอมองว่ามันมันทำเรื่องของมันมันไม่ควรที่แบบว่าส่งเงินแก๊งเท่าเพื่อนอ่ะมันไม่มีเวลาไปทำของตัวเองเลยอ่ะ มันอยู่แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะบอส
อืม
อืม
ลดไปดิ น้อยกว่าเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกน้อยกว่ายี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
มันก็เหนื่อยอะจดนู่นจดนี่เช็คมันก็เหนื่อยกว่าคนอื่นอะต้องพูดตลอดอะ
ใช่ ต้องอยู่ตลอดอ่ะต้องอยู่ให้เพื่อนตามตลอด
เออมันก็ลดไปดิมันก็ลดไปดิ มันก็ลดไปดิไม่อย่าไปฟังพวกโหเหมากเว้ยบอกมันไม่ไหวก็ไปไกลตีนกูอะไอ้เหี้ย ให้โอบเป็นลูกให้โตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัส กูไม่ลดตัวไปเสียเวลาคุยเรื่อง ปัญญาอ่อนนี่หรอกไอ้เหี้ยแม่งปัญญาอ่อนจริง มันไม่มองมุมที่ที่มันผ่านมาวะที่แม่งชิลกันแล้วแบบมีกันอยู่หย่อมแล้วทำเหี้ยอะไรกันไม่ได้อะไม่มันไม่มองวะ
เลือดจะหมดละ
นี่กดดันเกินไปจริงเหรอนะ
น่าจะสำหรับบางคนแหละบอส
เออปล่อยแม่งเหอะบางคนเหี้ย กดดันมากก็นั่นเอาเข็มเจาะเส้นเลือดในสมองอะให้เลือดมันไหลออกมาบ้าง จะได้ไม่กดดัน
บอสไปหาอะไรทำปะเนี่ยเซอร์ก็บอกมุมมุมประมาณเนี้ย
เออเอฟไออยู่ไหนอ่ะเห็นเห็นมันบอก
ถ้าว่างๆบอสก็ลองเรียกสุ่มสุ่มสุ่มเอาตัวเล็กตัวน้อยไปถามมั่งก็ได้
โอ้ไม่คุยอะอ่อนแอจะคุยทำไมอะ แบบนี้แหละ
เคลียร์เคลียร์
ตามนี้นะที่กูพูดไปทุกอย่างจัดการด้วย
โอเค
ไอ้กล้วยด้วย
จำไม่ได้ละ
ส่งสามสิบเปอร์เซ็นต์บอยกล้วยอะ ถูกกับคนอื่นอะส่งถูกคนอื่นสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค อ่ะ